สวัสดีครับ นี่คือคลิปของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เป็นลัทธิใหม่ เป็นลัทธิที่เกิดขึ้นเพื่อให้ประชาชนชนไทยนั้นได้ใช้ศักยภาพของตัวเองและก็ของประเทศ ให้เต็มประสิทธิภาพเพื่อสร้างประเทศไทยเป็นไปตามลิขิตของประเทศนะครับ นั่นคือประเทศไทยต้องเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเองในยุค AI นะในยุค AI เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ เป็นเรื่องที่คนไทยทั้งประเทศต้องเรียนรู้กันใหม่ทำความเข้าใจกันใหม่ แล้วตั้งอกตั้งใจที่จะไปเป็นไปอยู่ไปใช้ไปแสดงออกต่อเวทีโลก ดังนั้นเรื่องของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ จึงเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องจำเป็น เป็นเรื่องเร่งด่วน เป็นเรื่องที่ต้องรู้กันทุกบ้านทุกหลัง เพราะชื่อของลัทธิก็บอกอยู่แล้วว่า ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เป็นเรื่องที่ประชาชนชาวไทยทุกท่านทุกคนนะที่มีบัตรประชาชนอายุ 16 ปีขึ้นไปต้องตื่นตัวเรียนรู้ เด็กอายุ 16 อีก 2 ปีก็จะมาใช้อำนาจรัฐละก็ต้องเรียนรู้กันตั้งแต่บัดนี้เลยนะแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาของศาสนาพุทธ ประเทศไทยเป็นประเทศพุทธ ศาสนาพุทธจะเจริญรุ่งเรืองไปถึง 2,000 ถึง 5,000 ปี แต่ช่วงกึ่งพุทธกาลเนี่ยนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ถึงกึ่งพุทธกาลนะครับ เรากำลังเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาถึง 2,568 ปี เหลืออีก 32 ปีก็จะถึงกึ่งพุทธกาลก็คือปี 2,600 นั่นเอง อีก 32 ปีก็จะเป็นปี 2,600 เพราะตอนนี้ปี 2568 นะ เราจะตั้งที่ปี 2570 นะ ปีนี้ปี 68 มาครึ่งปีละ เหลือเวลาอยู่ปีครึ่งนะไอ้ช่วงปีครึ่งเนี่ยกว่าจะจัดตัวลงตัวกว่าระบบกว่าไอ้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจจะดำเนินการเดินเรื่องเต็มตัวเนี่ยก็คงจะต้องพูดคุยกับประชาชนเนี่ยช่วงหลังช่วง 5 เดือนหลังเนี่ยนะ เป็นช่วงที่ต้องพูดคุยกับประชาชน เพื่อให้ประชาชนทั้งประเทศนั้นตื่นตัวรับรู้รับทราบว่า ประเทศไทยมีลิขิตนะฮะต้องไปเป็นชาติมหาอำนาจ นะครับโดยยุคร.10เนี่ยเป็นยุคที่ต้องวางรากฐานใหม่หมดเลย เพราะชื่อยุคเขาชื่อยุคศรีวิไลคือใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาววิไลก็คือต้องติดตั้งของใหม่เอี่ยมอ่อง ของเป็นมาตรฐานใหม่หมดเลยซึ่งผมได้ออกแบบ ไว้ให้ประเทศไทยแล้วเตรียมตัวไปเป็นชาติมหาอำนาจ ไปถือดุลที่3ของโลกเลย ดังนั้นก็จะต้องเรียนรู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง เพราะ ต่อไปนี้ไม่มีรัฐบาลเนี่ย ไม่มีรัฐบาลเข้าสู่ยุคไม่มีรัฐบาล นั่นหมายความว่า ยุคกษัตริย์ได้จบลงแล้ว บัดนี้เราอยู่ในยุครัฐบาล ต่อไปไม่มียุครัฐบาล จะเป็นยุคประชาชนนี่แหละครับปกครองตนเอง โดยประชาชนคนไทยนี่แหละครับเป็นชาติแรก เพราะชื่อไทยบังคับ ชื่อไทยกำหนดมา ไทยสลายทหารนี่แหละครับ กำหนดมานะครับ เราใช้ไทยเราออกจากททหารสลาสอเสือ ในยุคร.5นะฮะเราออกมาแล้ว ไม่เป็นทาสแล้วนะแล้วเลิกทาสอย่างสง่างามสวยงามไม่มีใครเสียชีวิตเลย เลิกทาสอย่างงดงามสง่างามไม่มีใครเสียชีวิตเลย นะไม่เหมือนประเทศอื่นต้องเข่นฆ่ากันวุ่นวายไปหมด แต่ประเทศไทยยังสงบเสงี่ยม สง่างาม ยอดเยี่ยมเลย นั่นคือสมัยร.5เลิกทาส พอมาเป็นไทยกันแล้วเนี่ย ทีนี้ไทยตัวนี้เป็นไทยยอยักษ์ ไทยแปลว่าอิสระ แต่ไทยยอยักษ์ก็เพราะว่า ไทยเนี่ยมาจาก ไทยยอยักษ์ก็มาจาก <coughs> เสียงหรือชื่อที่ อยู่ใน การ แสดงของประเทศไทย นะ การแสดงของโขน หรือรามเกียรติ์ ใช้ชื่อเรียก เป็นอิสระว่าเทยะ เทยะว่าเป็นไทยไทยอิสระ มียอยักษ์ติดมาด้วยก็เลยเป็นไทยมียอยักษ์นั่นเอง แต่ผมจะให้ความหมายไทยยอยักษ์ใหม่ในยุค AI ไทยยอยักษ์ตัวนี้หมายความว่า เป็นไทยที่เป็นอิสระอยู่แล้วแต่เป็นไทยอิสระแบบยอดเยี่ยม อิสระยิ่งใหญ่ อิสระยิ่งยง อิสระทั้งสามแบบเนี้ย ใครปกครองไม่ได้ ต้องปกครองตนเอง ดังนั้น มาตรฐานใหม่ที่ผมออกแบบไว้เนี่ย ที่เป็นของใหม่เอี่ยมอ่องเลย เพราะ เราจะประกาศต่อเวทีโลกทำการเมืองโลกกัน ตัวนี้เป็นเรื่องใหม่ นะอันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่คนไทย ทุกคนต้องรับรู้รับทราบตั้งแต่อายุ16 ปีขึ้นไป เพราะเด็ก16 ปี2 ปีก็ต้องมาใช้อำนาจรัฐแล้วต้องเตรียมตัวรู้ตั้งแต่บัดนี้เลย นะ เพราะฉะนั้น ไทยยอยักษ์ ก็คือ อิสระยอดเยี่ยมอิสระยิ่งใหญ่อิสระยิ่งยงอิสระทั้งสามแบบนี้ใครปกครองไม่ได้ต้องปกครองตนเอง ดังนั้นจึง คนไทยจึงปกครองตนเองทำให้เกิดเปลี่ยนยุคสมัยของโลก มีผลกับโลกเลยนะฮะเปลี่ยนยุคสมัยของโลกเลยซึ่งโลกมันเปลี่ยนยุคกษัตริย์เจ้าของนครมาเป็นยุค เลือกตั้งมีรัฐบาล ต่อไปไม่มีเลือกตั้งไม่มีรัฐบาล จะเป็นยุคประชาชน สถาปนาตัวเองเป็นไทย ยอยักษ์นั่นเอง เป็นผู้อิสระยอดเยี่ยมอิสระยิ่งใหญ่อิสระยิ่งยง อันนี้แหละครับ เป็นเรื่องของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ทำคลิปขึ้นมาเพื่อ ชี้ทางนะชี้ทางให้คนไทยได้เห็น ทางเดินใหม่ ซึ่งเป็นทางเอก ทางยอดเยี่ยมทางยิ่งใหญ่ ตามลิขิตของประเทศต้องไปเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเองดังนั้นเส้นทางนี้เป็นเส้นทางอริยะและประเสริฐของประเทศไทย และเป็นเส้นทางที่เป็นต้นแบบแก่โลกต่อไปโลกทั้งใบและหลายประเทศจะเดินตามประเทศไทย นะ ซึ่งเราจะมีมาตรฐานที่เรียกว่าสี่อภิหลักไทยนำโลกนั่นเอง ไปประกาศต่อเวทีโลกและนำโลกด้วยมาตรฐานที่เรียกว่าสี่อภิหลักไทย นะเป็นอย่างนี้เพราะนั้นเรื่องราว ของผมเนี่ยเป็นเรื่องราวใหม่หมดเลย เป็นเรื่องใหม่แล้วมันต้องเกิดในยุคร.10เพราะยุคร.10ก็บอกแล้วไงเป็นยุคใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลต้องติดตั้งของใหม่เอี่ยมอ่องก็คือมาตรฐานใหม่หมดเลยเรียกว่าสี่อภิหลักไทยนี่แหละ และเป็นมาตรฐานที่เป็นนำโลกในยุค AI เพราะนั้นเราจะเป็นชาติต้นแบบโลกในยุค AI ที่ประชาชนปกครองตัวเองได้ มีระบบระบอบปกครองตัวเองนะครับแล้วก็มีวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์แบบใหม่ นะเรียกว่าเป็นมนุษย์ทองคำวินัยไม่ต้องไปขุดทองหรอกครับประชาชนนี่แหละเป็นตัวทองคำมีมูลค่าในตัว มีมูลค่าในตัวผมเซ็ตไว้ให้คนละ20ล้านบาทนี่คือมูลค่าตัวประชาชนนะ20ล้านบาทถามว่ามาจากไหน ไปดูรายละเอียดข้างในนะ ทุกอย่างมีเหตุมีผลและสมควรที่ จะเกิดที่จะเป็นมันสมควรต้องเกิดต้องเป็นต้องมี เพราะเราเข้าสู่ยุคใหม่แล้วเป็นยุคประชาชนปกครองตัวเองไม่มีรัฐบาลครับ และรัฐบาลนี่แหละ มันทำให้เกิดสงครามกันทำให้ประชาชนนี่ต้องยากอยู่ยากลำบากเป็นตัวประกัน โดนเขาเกิดสงครามประชาชนก็ซวยไปตายไป ไม่ใช่เรื่องของประชาชนเลยมันเป็นเรื่องการคุยกันของ รัฐบาลเป็นหมู่กลุ่มคณะหนึ่งไปเล่นเกมการเมืองโลกกัน แล้วคนซวยคือประชาชน ต่อไปนี้ประชาชนทั้งโลกยังไม่เอาแล้วไม่เอารัฐบาลครับดังนั้นประเทศไทยนี่แหละคือต้นแบบโลกเลย เพราะชื่อไทยบังคับอะไทยว่าอิสระนะครับ คนไทยมีอิสระออกจากการเป็นทาส ทุกวันนี้ทั้งโลกเนี่ยประชาชนทั้งโลกเนี่ยเป็นทาสระบบทุนนิยมอยู่ เราเป็นทาสกัน ทั้งโลกเลยเป็นทาสระบบทุนนิยมแต่ที่นี่จะสร้างระบบทุนใหม่ขึ้นมา เรียกว่าทุนสมมาตรมาแทนทุนนิยมนั่นเอง ทุนสมมาตรเนี่ยจะมีชนชั้นกลางชั้นเดียว ไม่มีคนรวยผูกขาดและไม่มีคนจนผูกขาด ส่วนทุนนิยมเนี่ยมันจะมีสองชนชั้นอยู่เสมออยู่ตลอดกาล ของคู่กันเลย คือคนรวยผูกขาดจะดำรงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีทาสแรงงานผูกขาดคือพวกเราหรือประชาชนทั้งประเทศนี่แหละทั้งโลกนะ เป็นทาสผูกขาดจึงทำให้คนรวยอยู่สบายกันทุกวันเนี้ย คนรวยก็เล่นเกมกัน สนุกสนานใช้เงินพิมพ์เงินสบายถ้าเงินพลาดขึ้นมาก็ มีเทคนิคออกกฎหมายใหม่เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดส่วนคนชั้นล่างก็ต้องหนีเงินเฟ้อกันอยู่ตลอด ซึ่งคนรวยสร้างเอาไว้ คนชั้นล่างกันหนีเงินเฟ้อทำงานเหนื่อยยากลำบากเช้าไปเย็นกลับเป็นอย่างเงี้ย ไม่เอาแล้วแล้วแถมไปเล่นแล้วพวกเขาคนรวยพวก นายทุนไปเล่นเกมการเมืองกันเล่นพังมาก็ประชาชนก็ซวย แล้วประชาชนมีแต่ซวยก็ซวยอ่ะ ดังนั้นประชาชนไม่เอาแล้วไอ้ตัวระบบมาตรฐานของโลกที่เป็นกันอยู่เนี่ยซึ่งอยู่ภายใต้ทุนนิยมเนี่ยเพราะนั้นที่นี่จึงต้องสร้างทุนใหม่ขึ้นมาเรียกว่าทุนสมมาตรนั่นเอง ทุนสมมาตร มีชนชั้นกลางเท่านั้นไม่มีคนรวยผูกขาดและไม่มีคนจนผูกขาด เมื่อประชาชนทุกคนสมัครต้องสมัครนะทุกคนต้องเรียนรู้และต้องสมัครเมื่อทุกคนสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนี่แหละครับ สมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยก็ไม่ต้องไปขุดทอง นะไม่ต้องไปกว้านซื้อทองแต่ประชาชนมีค่าเท่ากับทองคำคนละ20ล้านบาท คนละ20ล้านบาท แล้วตรงเนี้ย จะแปลงมูลค่าออกมาเป็นเงิน ได้อย่างไรที่นี่จะแปลงออกมาเป็นเงิน CBDC แล้วเงิน CBDC เนี่ยเป็นเงินของประชาชนและประชาชนเนี่ยเป็นตัวรัฐบาลเอง ประชาชนเป็นรัฐบาลเพราะไม่มีการเลือกตั้งไม่มีรัฐบาล ประชาชนเนี่ยส่งใบแสดงเจตจำนงประกาศจุดยืนนะจากจุดยืนเป็นตัว เหมือนตัวรัฐบาลตลอดกาลที่นี่จะเรียกว่า ประมุขฝ่ายปกครองนั่นเองประชาชนจะได้ฐานะเป็นประมุขฝ่ายปกครองเมื่อสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะ แล้วทุกคนต้องสมัครด้วย สมัครเพราะมันเป็นอาชีพใหม่ ทุกวันนี้ท่านทำอาชีพอะไร ทุกคนมีอาชีพทำใช่ไหมเช้าไปเย็นกลับเช้าไปเย็นกลับได้เงินมาก็นั่นแหละครับ วิ่งหนีฮะหาเงินเพื่อหนีจากเงินเฟ้อ ก็เป็น ทาสรับใช้ทุนนิยมอะทุนนิยมอยู่สบาย ใช้เงินกันสนุกสนาน ทำล้มเหลวมาก็ไม่ยอมล้ม ก็ล้มบนฟูกก็ล้มบนเงินก็หรือไม่ก็พิมพ์เงินขึ้นมาอย่างเงี้ย มันไม่แฟร์มันไม่ถูกต้อง มันถึงเวลาจบยุคมันแล้วถึงเวลาจบยุคนะต้องแจ้งอย่างนี้ เพราะว่าต่อไปนี้ประเทศไทยประกาศมาตรฐานใหม่เรียกว่าสี่พิหลักไทยนี่แหละครับ สี่พิหลักไทยนี่แหละครับมันเป็นมาตรฐานใหม่ที่ ประเทศไทยเป็นประเทศพุทธแล้วก็ช่วงที่ศาสนาพุทธ ขึ้นสูงสุดเนี่ย ช่วง30ปีขึ้นสูงสุดในปี2570เนี่ยอีกปีกว่าก็2570แล้วเนี่ย นั่นแหละ จากปี2570ก็ถึงปี2600ใช่ไหม จึงจะถึงกึ่งพุทธกาล พอผ่านไปแล้ว2500ไงมันต้องจบที่ปี2599ปีหน้าก็เป็น2560เอ้ยปี2600อ่ะนั่นแหละ เหลืออยู่ 30 ปี ช่วง 30 ปีขึ้นกับ 30 ปีลง ช่วง 60 ปี 30 ปีลงที่นี่จะถือว่าเป็นยอดสูงสุดของศาสนาพุทธ คือยังอยู่ในเกณฑ์ดีอ่ะ อยู่ในเกณฑ์ดี เกณฑ์มีชื่อมีเสียงมีเกียรตินะเป็นของสูง เราจะเรียกช่วงนี้ว่าช่วง นะ ช่อชฎานะ ยอดชฎาหรือช่อชฎานั่นเองนะเป็นยอดชฎาสูงสุด ช่วง 30 ปีขึ้นกับ 30 ปีลง นะเหมือนยอดชฎามีแหลมๆอะไรอยู่ข้างบนนั่นแหละครับ ใครนึกถึงไอ้แหลมๆเนี่ยขาขึ้น 30 ปีขาลง 30 ปี นะ แต่ถ้าทางยุโรปก็ต้องบอกเขาว่า ยุโรปเขาไม่รู้จักชฎาก็ไม่รู้ก็ต้องบอกเขาว่าช่วงมงกุฎ ช่วงมงกุฎศาสนาพุทธ ช่วงมงกุฎเนี่ย30 ปี ลง 30 ปีเพราะศาสนาพุทธจะเริ่มเสื่อม หลังจากกึ่งพุทธกาลแล้วก็คือหลังปี2005 ปี2100อีกปีก็จะถึงปี2600